ไปเข้าไปไปเข้าไปผมสุ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมเรามาดูกันว่า มีไหม โอ้ สวัสดีครับอยู่กับผม PNos X นะครับวันนี้นะผมมีกิจกรรมดีๆของ ROV มาบอกนะครับนี่เลยมันจะอยู่ตรงกิจกรรมนี่นะครับเป็นกิจกรรมแลก skin วงแหวนขั้วโลกเหนือนะครับ ก็มี skin ที่เรา เยอะมี skin ให้แลกเยอะนะครับแต่เราต้องมีดวงนะครับผมบอกเลยว่าเราต้องสุ่มกันแน่นอนครับ อ่านี่ก็จะเป็นส่วนของกิจกรรมที่มันแจกของนะครับก็จะมีเกล็ดน้ำแข็งที่เอาไว้แลกเนาะสำหรับใครที่เติมงบน้อยเหมือนผมอืม นี่ก็จะเป็นที่สุ่มนะ สุ่มก็จะอยู่ตรงนี้เลย อันนี้ก็ซื้อเลยหนึ่งร้อยยี่สิบหกมันไม่คุ้มไงมันมีอันนี้นะครับนี่เลยเจ็ดสิบห้าคูปองได้ห้าสิบ คัมภีร์เนาะ เดี๋ยวเราไปเติมกันเลยเนาะ เติมเงินเติมแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับอาจจะมีสิทธิ์ได้เนาะ ผมเติมแล้วกันโอเคเสร็จเรียบร้อย โอเคตอนนี้นะครับผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วห้าสิบ นี่ไงห้าสิบแปดอันละ ของก็จะมีเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยเนาะ ทำใจนะครับผมขอให้ได้เกล็ดหิมะอีกสี่อันผมจะแลกซานิดได้แล้วเนาะ ผมว่าดวงผมมัน มันเทพไงต้องมาละ ไปท่านผู้ชม วาดกันเลยสุ่มกันเลยดีกว่าปะ ไปเข้าไปไปเข้าไปผมสุ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมเรามาดูกันว่า มีไหม โอ้
すりやまたまた。
ไม่หรอกท่านผู้ชมตะกี้มันอาจจะเกลือรออีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ ยังไงมันก็ต้องออกมาไอ้อันนั้นอะแผงแผงแผงซากุระไอ้ไม่แผง หิมะมันต้องมาอยู่แล้ว What the fuck โอ้หัวใจกูจะละลายท่านผู้ชม ไม่เป็นไรครับ ยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอเหลือตั้งสามสิบคูปองได้อีกครั้งหนึ่ง แล้ววันมันก็มีตั้งเยอะทำไมไม่ได้วะ มันอาจจะบั๊กมันอาจจะบั๊กเดี๋ยวผมต้องลองอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย skin เนี้ย ที่ผมอยากได้นะเพราะว่ามันใช้แค่ห้าอันเองนะ โอเค ไม่ว่ายังไงก็ตามผมว่าถ้าผมได้อีก อันนึงเป็นอันที่สองนะผมก็จะเติมเพิ่มนะเพราะว่าผมอยากได้ โอเคผมว่านะครั้งนี้น่าจะได้นะมันไม่น่าจะล็อกหรอกเพราะว่าถ้าล็อกมันก็เกินไปมันไม่มันไม่เกินหรอกเพราะว่าเกมนี้มันใจดีอยู่แล้วผมว่านะยังไงมันก็ต้องไม่เกลือมันได้อยู่แล้วแหละอืม ไม่ต้องห่วง โอ้ โอ้พอเหอะผมไม่ไหวแล้วจริงๆอย่าลืมกด ติดตามแล้วก็กดแชร์ผมด้วยละกันไปละคลิปเนี้ยขอบคุณครับเกลือจัดจาด